วันนี้จะมาทำเมนูข้าวกะเพราสามกษัตริย์นะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันอ่าโอเคกระเทียมไม่ต้องแรงมากนะครับ ลงพริกกับพริกป่นนะครับ นี้พริกจินดาแดงแล้วก็พริกป่นนะครับอ่าแล้วก็ลงซอสกะเพรานะครับ โอเค ลงใบกะเพราไปเลยนะครับ เพราะว่าของเราสุกอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องลง ของก่อนนะครับ พอน้ำเริ่มงวดแล้วก็ลงสามกษัตริย์นะครับ มีหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เป็ดย่างไปเลย แล้วก็เปิดไฟ โรยให้เข้ากันเลยครับ แค่นี้เลยนะครับ ข้าวกะเพราสามกษัตริย์ ร้านหมูแดง เอส เอ็ม แอล นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเอกชัย หกสิบห้า ติดบิ๊กซีบางบอนนะครับ หรือสาขาใหม่ เอส เอ็ม แอล Mini ซอยรามคำแหง ยี่สิบหกทับหนึ่ง ในร้าน Sweet Me Bakery นะครับ มีทั้งนั่งกินที่ร้านแล้วก็ Delivery ทั้ง สอง สาขาเลยนะมาแวะเวียนอุดหนุนกันได้นะครับผม